สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกใช้คำว่าโยกับเหมยโยกันนะคะอ่ะโยกับเหมยโยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะนักเรียนโยก็คือเราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ที่เราชื่อเคยสอนไปแล้วเนาะ ก็คือโยแปลว่ามีนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค生词เรามาดู生词ก่อนนะคะ生词แปลว่าคำศัพท์生词คำศัพท์นะคะ คำศัพท์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าโยโยแปลว่ามีนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้ วันนี้เราก็มาทบทวนนะคะโยแปลว่ามี ต่อไปคำว่าเหมยโยเหมยโยแปลว่าไม่มีนะคะ อย่าลืมนะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ คำศัพท์สองคำนี้โยแปลว่ามีเหมยโยแปลว่าไม่มีนะคะโยเป็นประโยคบอกเล่า ส่วนเหมยโยแปลว่าไม่มี ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธเนาะ แต่อันนี้เราจะมาพูดมาฝึกแต่งประโยคเฉยๆนะคะ สองคำนี้เนาะ วันนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ อ้าวโอเค จำไว้นะคะลูก โยแปลว่ามี เหมยโยแปลว่าไม่มีนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้ พอเรารู้คำศัพท์แล้ว เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะว่า เอ๊ะ เขาแต่งประโยคยังไงนะนะคะ อ่ะโอเค เรื่องเจียถิง เจียถิงก็คือครอบครัวใช่ไหมคะ ครอบครัวมีใครบ้างเอ่ย เย่เย่คุณปู่ไหนในคุณย่าไหว้กงคุณตาไหว้ผอคุณยาย ป้าปะคุณพ่อ มาหมาคุณแม่ แล้วก็ใครอีกคะ เกอเกอพี่ชาย เจียเจียพี่สาว ตี้ติน้องชาย เม่ยเหมยน้องสาว หวอฉัน ใช่ไหมคะ อ่ะคำศัพท์เหล่านี้เราก็เรียนแล้วก็จำได้หมดแล้วนะคะ เด็กๆ ก็คือเราจะเอามาฝึกแต่งประโยคนะคะ อย่างเช่นคำแรก หวอ หวอแปลว่า ฉัน โยแปลว่าอะไรคะลูก โยคืออะไรเอ่ย แปลว่าอะไรคะ มาดูทางกรอบสีม่วงทางนี้ค่ะลูก สีม่วง โยแปลว่ามีนะคะ โยแปลว่ามีนะ อ่ะ หวอ โยฉัน มี เจียเจีย เจียเจียคือใครคะลูก เจียเจียก็คือพี่สาว อ่า เจียเจียพี่สาว หวอโยเจียเจีย แปลว่า ฉันมีพี่สาวนะคะ หวอโยเจียเจีย ฉันมีพี่สาว โยจะอยู่ตรงกลางระหว่างหวอกับเจียเจียนะคะ โอเคไหมลูก หวอโยเจียเจีย ฉันมีพี่สาวนะ ง่ายๆนะคะ การใช้โยนะ อ่ะโอเค ต่อไปประโยคต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธนะ หนูลองมาดูนะคะ我我แปลว่าฉัน我แปลว่าฉัน没有没有แปลว่าไม่มีนะคะ没有ทางกรอบสีม่วงฝั่งนี้นะคะ没有แปลว่าไม่มีนะคะ我没有ฉันไม่มีไหนในคือใครคะลูกไหนในคือคุณย่านะคะ我没有奶奶我没有奶奶我没有奶奶แปลว่าฉันไม่มีคุณย่านะคะ ฉันไม่มีคุณย่าเนาะอ่ะฝั่งนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่สามนะคะ ประโยคที่สาม我有爸爸我有爸爸นะคะอ่ะเราไม่มีพินอินนะคะ วันนี้เราจะเขียนเป็นภาษาไทยให้เนาะ我有爸爸แปลว่าฉันมีคุณพ่อ ฉันมีพ่อนะคะ อย่าลืมนะ有แปลว่ามีนะคะ没有แปลว่าไม่มีเนาะ วันนี้เราแต่งประโยคง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็คือ有กับ没有เนี่ยเราจะวางไว้ตรงกลางระหว่างประธานกับคำนาม ประธานก็คือ我คำนามก็คือเจียเจี้ยนะคะ เนาะ อ่ะโอเค ต่อไป ประโยคต่อไปนะคะคำว่า我我แปลว่า ฉัน没有没有แปลว่าอะไรนะคะ没有อ่ะดูทางฝั่งนี้ค่ะ没有แปลว่าไม่ไม่มีนะคะ没有แปลว่าไม่มี ต่อไปมาม่าคือใครคะลูก มาม่าคือคุณแม่ มาม่าคุณแม่นะคะ我没有妈妈我没有妈妈ฉันไม่มีคุณแม่นะคะ ฉันไม่มีแม่เนาะ ง่ายๆนะคะ การใช้โยกับไม่โยมาแต่งประโยคเนาะ ก็คือเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ ประโยคนี้我ฉัน没有ไม่มีมาม่าคุณแม่我没有妈妈ฉันไม่มีคุณแม่นะคะอ่ะ我有爸爸我ฉัน有มี爸爸คุณพ่อ ฉันมีคุณพ่อนะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ต่อไป ข้างบนทบทวนนะคะ我没有奶奶我没有奶奶我แปลว่าฉัน没有แปลว่าไม่มี奶奶แปลว่าคุณพ่ออ๋อ奶奶แปลว่าคุณย่า我没有奶奶ฉันไม่มีคุณย่านะคะอ่ะต่อไป 我有姐姐我有姐姐我แปลว่าฉัน有แปลว่ามี姐姐แปลว่าพี่สาว我有姐姐ฉันมีพี่สาวนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมลูก ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวหนูทักถามเราชื่อได้เลยนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าการแต่งประโยคมันเป็นยังไงนะลูก นี่เหมือนภาษาไทยเลยนะคะ เหมือนประโยคภาษาไทยเลยนะ อ่ะ พอหนูรู้แล้วทีนี้เราก็มาดูข้างล่างนี้ค่ะ ข้างล่างนี้เราชื่อจะมีคำภาษาไทยคำแปลเป็นภาษาไทยมาให้ แล้วให้หนูเนี่ยเขียนนะคะ เขียนเขาเรียกว่าตัวพินอินก็คือคำอ่านเป็นภาษาจีนนะคะ ใส่ตรงช่องนี้นะ ใส่ตรงช่องนี้ให้เราชื่อนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าฉันไม่มีพี่ชาย ฉัน เอ๊ะ ภาษาตัวคำอ่านเนี่ย ภาษาจีน ภาษาไทยอ่านว่ายังไง สะกดว่ายังไงนะคะ หนูก็ วอ วอฉัน อ่ะ ตัวนี้เอาลงมาค่ะ ไม่มี ไม่มี ภาษาไทย หมายถึงว่าคำอ่านเขียนยังไงเอ่ย 没有没有 เขียนยังไงคะ อยู่ตรงนี้นะคะ 没有 เนาะ พี่ชาย พี่ชาย เอ๊ะ ภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะ เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสามข้อนี้ส่งให้เหล่าชื่อนะคะ ทำสามข้อนี้ส่งให้เหล่าชื่อ ส่งถ่ายรูปส่งมาให้เหล่าชื่อเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักทักถามเหล่าชื่อได้ เหล่าชื่อพร้อมที่จะตอบตลอดเวลานะคะ โอเคค่ะ ให้หนูฝึกทำแบบฝึกหัดนี้แล้วส่งมาให้เหล่าชื่อตรวจก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคาบนี้ก็เราเรียนง่ายๆก็คือฝึกแต่งประโยคคำว่าโยกกับไม่โยกนะคะ ลองดูก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาฝึกแล้วก็มาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะลูก 再见。